ก็ช่วงนี้เจอแต่ตึงๆนะครับ ดูที่เรตติ้งกันไม่ได้จริงๆนะครับ ไปเดี๋ยวเรากดไปเลยนะฮะ น่าจะสุ่มคู่ไวอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นแรงค์สักหน่อยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ เรตติ้งก็ต่ำเตี้ยเลี่ยเดียนอยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ใช้แผนของคันโต้นะครับ เป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ หน้าคู่ไดมอนด์นะครับ มาดูครับว่าเราจะเจอแรงค์เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เราเจอ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ชื่อคุณโบเคนนะครับ เรามาดูทีมเขากัน โอ้โห มีเอ็มบัปเป้นี่ผมชักหวั่นๆนะ เพราะว่าสายโยนถูกใจสิ่งนี้นะครับ นะ เป็นเอ็มบัปเป้นะครับ ซ้ายก็เป็นซอน ขวาเป็นเมสซี่ แดนหลังเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่จะติดตรงเบลเออร์นะครับ แล้วก็ประตูแม่งก็น่าจะเหนียวอยู่อะโอเคครับ เราเป็น เราเป็นอะไรอะเขาเป็นผู้เปิดบอลนะครับผมไม่มาครับผม โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ สายโยนหรือเปล่า นั่นแน่จะโยนอีกแล้วเมื่อกี้นี้โอเคครับผม โรเบิร์ต เลวาน เอ้า โอ้ เรียบร้อย ผมเราเราน่าจะโดนนะครับ โดนโยนนี่แหละนะครับ เรามาแรกเปิดมาก็ล้ำหน้าเลย เอ้า เราฟาวอะไรวะเฮ้ยฟาวอะไรบังคับกองหลังก่อนนะครับ บังคับกองหลังก่อนนะครับโอเคมงเก็บได้อยู่ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ มา ตั้งที่อาร์เธอร์ครับผม อาร์เธอร์มา โรเบิร์ต หาช่องครับผม โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ได้ไหม ได้ครับผม เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ครับ โอเค โอเคครับ กดข้ามครับ กดข้าม โอ้โห ลืมตัวไปเมื่อกี้นี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ที่กด เอ่อ ลืมผมลืมกดข้ามนะครับ ปกติถ้าจะ ถ้าไม่เจอใครกดใส่ก่อนก็จะไม่ นั่นแน่ จะโยนแล้วเหรอ เมื่อกี้นี้ ดับฝันสายโยนเหรอ ชิบหายแล้วนี่แหละ ถ้าผมตัดไม่ได้คือชิบ เอ้า อาบาโซเดวี่ฮะ โอเคครับ เราไวกว่านะครับ ขาบักครับผม มาที่เมสซี่ครับ มาที่แบ็คเคนเบลเอ้ย ทันไหมนะแบ็คเคนเบลเออโอ้โห โอ้โห จะแทง ไม่งั้นหลุดแล้ว เขาจะโยน นึกว่าเขาจะโยน
Nope.
เอ้า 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 โอ้เรียบร้อยครับผม
Nope.
อันนี้โง่เองนะครับ เพราะว่า โอ้โห เขากระแทกเดวี่ผมหลังแทบหักเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคครับผม ไปครับ เลวานหลุดอีกแล้วครับ ลูกนี้ฮะ
Nope.
โอ้โห เราก็นึกว่าเมสซี่จะตามซ้ำได้นะ โอเคครับเรายังได้อยู่ฮะเมื่อกี้หลุดไปจังหวะเมื่อกี้นี่แบบโอ้โหแทบมีลุ้นเลย แล้วโรนลโดกูเป็นไรอ่ะโอ้มาสีแมมเอ้ย ไปครับมาฝั่งเมสซี่มาฮะเลโนเมสซี่ บางโอ้โหล้ำหน้า ว้า แม่ง ล้ำแค่เชือกรองเท้าสตั๊ดโอ้โห วี เอ อาร์ ระดับ ยี่สิบสี่ เค แม่งเกินไปคาบักตัดได้ไหม โอเคฮะ ไปครับผมโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ โอ้โหแล้วคืนหลังไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าโดนตัดนั่นไง เรียบร้อยหรือเปล่าครับ อือหือกูตัวระโดดสุดตัวเลยนะเมื่อกี้นี้ เหมือนมันจะไม่มีอะไรครับลูกยิงแต่แม่งแรงนะครับเอ็มบัปเป้มันมี skill ยิงนะครับ คืออันตรายครับยังไงก็อันตรายถ้าปล่อยหลุดมาแบบเมื่อกี้นะครับนะครับอย่าอย่าทำให้มันหลุดแบบโง่แบบผมนะครับ นี่ครับตัดได้หรือเปล่าอ้าวใครฟาวเนี่ยอ่าโอเคครับผมได้ฟาวนะครับ เมสซี่กิ้งเป็นลูกหมาเลยจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับมาเรามาตั้งกันใหม่นะครับผมโอ้โหแล้วประตูออกมาเปิดอย่างนี้สุดยอด นะครับมาที่อาร์เธอร์ครับ มาที่เลโนเมสซี่โอ้โหแล้ว มันเสือกไปล็อกตัวไกลเงี้ยผมเบื่อว่ะจริงๆนะ เรียบร้อยฮะสายโยน และโอ้โหเดวี่กูเติมอย่างนี้เรียบร้อยผมว่าเรียบร้อยแล้วฮะ โอเคครับแม่งตัดได้เฮียเดวี่มันจะขึ้นอะไรขนาดนั้นวะ ไปครับผม โอ้ย ครับเซอร์จิโนเดสต้องให้เซอร์จิโนเดสไล่ครับผม โอเค ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ฮะโอเคครับเรายังได้ทุ่มอยู่นะครับผม ถ้าโดได้เมื่อกี้แล้วเลวานวิ่งขึ้นไปเนี่ยน่าจะ ตีเสมอได้อยู่นะครับ โอ้โหแล้วแม่งส่งอย่างนี้แต่ดังได้อยู่ครับไปแล้วรอบตันครับ คืนมาที่อาร์เธอร์อาร์เธอร์วิ่งแทรกขึ้นมาครับผม โอ้โหแล้วเลวานกูก็ไม่วิ่งเลยเนาะ แล้วไปล็อกบัวเต็งถ้าตัดไม่ได้ลูกนี้นะหลังรั่วเป็นน้ำเลยผมบอกแค่นี้ โอ้ เป็นไรครับนี่ เอาเอา เอาไม่เป่าเอา เอาตายแล้วอะไรของกูเนี่ย
And his name is John C.
เลวานโอ้มาดิ แม่งเอ้ย เมสซี่กว่ากูเมสซี่กว่าจะส่งออกจากส้นตีนได้คือแบบว่าลุ้นเยี่ยวเหนียวอะครับนะ โอ เคครับคลายความกดดันไปได้นะครับผม แม่งเจอแรงแปดร้อยนึกว่าเจอแรงพันหนึ่งพันสองนะครับแม่งตึง เหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่อยู่ดีๆก็ตึง เรามาดูทีมเขากันบ้างครับ อืมอย่างที่ว่าครับมันเจาะง่ายนะครับ ถ้าผมแบบว่าโยนเก่งๆนะผมว่าสบายเลยนะเพราะว่าปูโยมันเตี้ยนะครับผมเก็บลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีนะครับ โหแล้วโดหัวตกแจ๋วเลย ตอนนี้ฮาแลนด์ เอาขอฮาแลนด์เอาเอ่อเลวานมาฝั่งนี้แล้วก็เอาเบลฮาแลนด์ไปฝั่งนี้นะครับ โหแล้วประตูหัวตก นอยเออร์ต้องมาเลยจังหวะนี้ นะครับมา ก็ดูทีมกันดีๆนะครับผมว่ามันเป็นที่ช่วงด้วยเนาะว่านักเตะจะฟิตไม่ฟิตนะครับก็ทำใจนะครับ อย่างผมนี่ก็โอ้โหโดฟิตทีนึงก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนคึงบอลเลยนะครับผม เอา หาแลนยิงไกล กดเบาไปหน่อยฮะ มาแล้วครับโยนบ้านงานครับผมตัดได้ลูกนี้ฮะ รีเบลฮาแลนด์หลุดไหมเลวานดอฟสกี้
Nope.
โอ้โห บอกแล้วครับว่าสเตกินนะครับแม่ง ของจริงฮะ อ่าครับโยนแล้วครับ เอาเอาไอ้เหี้ยเอา เอาดอยเออร์เป็นไรอ่ะ โอ้ จะออกก็ไม่ออกจะเข้าก็ไม่เข้า จะสู้เขาได้ไหมนี่นอยเออร์เนี่ย จะปัดแบบว่าโหดๆแบบเมื่อกี้ได้ไหมนะครับ โอเคผมหันมามาที่ไบอันรับสันครับผม ฮาแลนด์หลุดเปล่าฮาแลนด์หลุดเปล่า ฮาแลนด์หลุดไหมอือหือ ค่อนข้างจะอืดอืดนิดนึงนะฮะไม่นิดเลยครับอืดสัตว์เลย เอาเอาเอายังไงเอา โอ้ยอาเธอร์กู
Nope.
โอ้ย ไปครับต่อบอลแบบ pro player โอเคครับตัดได้แม่ เห็นบัวเต็งแล้วถอนหายใจฟืดเลยผม อาเธอร์ครับมาที่เลวานดอฟสกี้ โอ้โหมันก็กระแทกอย่างนี้นะไอ้ที่หลังแทบจะหักเลย เอา
Dragon Ball.
โอ้โหเย้ยเสียววับ เสียวจากจะตุ่มมันกลายมาที่เป้าเลยฮะเมื่อกี้นี้ โอเคครับเรายังได้ทุ่มอยู่ฮะ ดีนะเขาเลี้ยงแบบว่าเขาติดเลี้ยงนะครับไม่งั้นผมว่าผมเนี่ยน่าจะโดนนะครับ มาที่เลวานก่อนฮะ โอ้โหเบียดอย่างนี้ เย็ดกระเบื้อง ทันไหมครับได้อยู่บัวเต็งได้อยู่ บัวเต็งบอกก็มาดี ไปครับมาที่อาร์เธอร์ครับอาร์เธอร์มาเมสซี่เมสซี่มาเลวานไม่ผ่านครับผมว่าโยนอีก โอเคโยนไม่ขึ้นโยนไม่ขึ้น โยนไม่ขึ้นก็เสร็จดี เบลเออร์ครับส่งมาฮะ เมสซี่ส่งผ่านไหม โหไม่เข้าหรอกโหดีนะเขาไม่โยนครับจังหวะเมื่อกี้ รู้จักเอาเอาเอาอะไรเป็นอะไรกันนะ โอ้โหเหี้ยเกือบเมื่อกี้นี้ โอ้หาเล่นหลุดเลย หลุดไหมหลุดไหมอือหือ เออจะสไลด์อ่านเกมนะฮะ เจ็ดแม่กูนึกว่ากูเล่นฟีฟ่า ไปครับผมโอ้โหแล้วจ่ายอย่างนี้ยังไม่ได้กดแทงเลยมึงจ่ายอย่างนี้ ไปครับผมเราตัดเกมได้นะไปฮะมาก่อนที่เบคเคนบาวเออร์บาวเออร์มานี่ อ้าว โอ้โหกำลังจะง้างเลยเมื่อกี้นี้มงกลับไปครับโอเคครับเราชนะไปนะครับด้วยสกอร์ สองหนึ่งครับ เหินขึ้นคอเหมือนกันนะเจอคนนี้นะครับผมก็ ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับสำหรับคนที่ผมสุ่มมาเจอนะครับแล้วก็ขออภัยในคำหยาบแล้วด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มารับชมนะครับ ก็ฝีมืออาจจะไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่ว่าเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับแต่ก็แอบมีหัวร้อนบ้างนะครับคำไหนเป็นคำไม่สุภาพแล้วหลุดปากออกไปก็ ขออภัยด้วยนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม